สวนทุเรียนจังหวัดจันทบุรี สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย วันนี้เรามากันที่ตำบลนายายอาม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นที่ดินสวยวิวเขา เป็นสวนทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆนะครับ สวนทุเรียนที่เราพาทุกท่านมาชมในวันนี้นะครับ เป็นสวนทุเรียนพันหมอนทองอายุ สาม ปี มีทั้งหมด สามร้อย ต้นนะครับ เนื้อที่ตามเอกสาร สิบสาม ไร่เศษๆส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จนะครับ ที่สำคัญสวนทุเรียนของเราสวนนี้ราคาถูกมากๆนะครับ ราคาไร่ละเพียงแค่ แปดแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคาท่านยังสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้อีกนะครับ ในสวนทุเรียนของเราก็จะมีสระน้ำอยู่สองสระนะครับ แต่ละสระขนาดของสระนะครับประมาณหนึ่งงาน ความลึกประมาณ แปดถึงสิบ เมตรนะครับ มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ ท่านสบายใจได้ ส่วนระบบน้ำก็ได้ติดตั้งระบบน้ำแบบสปริงเกิลตามต้นทุเรียนไว้ทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องน้ำประปาไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ ใกล้กับสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่นะครับ ต้องการที่จะขยายน้ำขยายไฟ ท่านก็สามารถที่จะขยายน้ำไฟได้เลยนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตร ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทก็ประมาณ แปด กิโล แยกจากถนนลาดยางชนบท เข้ามาหาสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เป็นถนนสาธารณะ เป็นถนนลูกรังแดงนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราติดถนนสาธารณะประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ความยาวประมาณ สองร้อย เมตร ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่มีภาพถนนประกอบให้ท่านได้ชมนะครับ ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ของเรานะครับ เข้ามาชมพื้นที่จริงได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ